มาเบิ่งขูดปลาตองขูดปลาตองสิลาบปลาตองจ้า มาเบิ่งเด้อ ขอดเกล็ดปลาตองจ้าขอดเกล็ดปลาตอง นี่สิลาบปลาตอง วิธีขอดเกล็ดนะคะ เอาช้อนก็ได้ แม่นบ่
ได้
เอาช้อนขูดก็ได้ เอามีดขูดก็ได้ แล้วแต่สะดวกจ้า ขอดเกล็ดแล้วก็
ขูดเอาเนื้อมัน
ขูดเอาแต่เนื้อ หนังบ่เอา กระดูกบ่เอา ก้างบ่เอา ขูดเอาแต่เนื้อแล้วก็ไปสับ
ขูดเกล็ดแล้วก็ไปล้าง ล้างออกแล้วก็ไปช้อนขูดเอาเนื้อมัน
เอาแต่เนื้อแล้วก็ไปอ๋อก่อนบ่หรือตำก่อน
ตำใส่โคก
ตำซะก่อน
ลาบเหนียว
ก็เอามันเหนียวเหนียวลาบเหนียว จังมาปรุงเครื่อง มาอ๋อ อ๋อแล้วจังปรุงเครื่องแม่นบ่ คือบ่อ๋อ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำอ๋อ
ต้มน้ำร้อนลวก
วิธีขอดเกล็ดปลาตองนะคะ